สวัสดีครับอยู่กับผม เจ เค แอล นะครับผม ก็ในคลิปนี้เรามาอยู่กันในซีรี่ย์ ดองบี้ V สอง เป็น อี พี ที่ สามสิบ หรือ สามสิบเอ็ด แล้วมั้งครับผม โอเคครับ ก็ใน อี พี นี้นะครับผมก็จะมาทำการตะลุย stage ยากกันดีกว่านะครับผม เพราะว่าผมคิดว่าน่าจะไหวนะครับผมสำหรับ ไอ ดี นี้ในการเล่น stage ยากนะครับผม หรือว่า เขาปรับแล้วหรือเปล่าก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ ว่าให้มันง่ายขึ้นหรือเปล่านะครับผม โอเคครับผมก็ แล้วผมปล่อย ผมปล่อยอ่าปล่อย ผมกด item ผิดนะครับผม โอเคครับ ก็อาจจะดูเบลอๆบ้างนะครับผมก็ขออภัยแล้วกันนะครับ โอเคครับ ปล่อย Ranger ออกมานะครับผม การเล่นนะครับผมสำหรับ stage ยากผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ ว่าจะผ่านได้หรือเปล่า แต่ว่าผมใช้โคนี่สายใหม่ที่มีลำนำเย้ายวนนะครับผม โอเคครับ ก็ขอทำการเล่นก่อนละกันนะครับผม เพราะว่ามันอาจจะต้องใช้เวลาในการผ่านนิดนึง มันอาจจะมีแบบรอบที่ผ่านบ้างไม่ผ่านบ้างนั่นเองนะครับผมก็ขอทำการเล่นกันก่อนละกันนะครับผม โอเคครับผมก็ผมก็ทำการเคลียร์ stage ยากเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมก็เคลียร์ได้ทั้งหมดหกดาบเลยนั่นเองนะครับผมซึ่ง ไอ ดี นี้ผมต่อไปก็ไปตะลุยกันในโหมดหอคอยกันต่อละกันนะครับผมสำหรับ ไอ ดี นี้ ซึ่ง ไอ ดี นี้ผมอยู่ที่ด่าน เก้าสิบเจ็ด นะครับผม เก้าสิบแปด แล้วก็ เก้าสิบเก้า นะครับ ก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับผมว่าผมจะ อ่าเล่นไหวหรือเปล่านะครับผม ก็มาลองดูกันดีกว่านะครับผมว่าจะไหวหรือเปล่านั่นเองนะครับผมเพราะว่าเมื่อกี้เล่น stage ยากก็ เอาจนเมื่อยนิ้วเลยนะครับผมโอเคครับก็ มาดูกันนะครับว่าผมจะไหวหรือเปล่าสำหรับ stage อาหอคอยนะครับผม โอเคครับปล่อยเพื่อนออกมาแล้วก็ปล่อย Ranger ครับผม ก็เน้นปล่อยไปที่รูเดียสแล้วกันนะครับผม โอเคครับ ผมว่าน่าจะไหวอยู่นะเพราะว่า รูเดียสยิงทีก็หายหมดอยู่นะครับผมโอเคครับปล่อย Ranger ออกมาเลนกลางมาครับผม เลนกลางมาเลนล่างครับเลนล่างมาก็ปล่อย Ranger เลนล่างครับผม อ่าเหลือแซลลี่อีกห้าตัวนะครับผมเลนบนไม่ไหวปล่อยเลนบนครับ โอเคครับมีล่างสองบนสามนะครับผมก็ถ้าเคลียร์หมดได้ก็จบนะครับผมโอ้ โอ้โห ลืมดูเลนกลางนะครับผม ผมลืมดูเมื่อกี้ผมเห็นแบบตัวผมมันประชิดอยู่ด้านหน้าเลยไม่ใช่เหรอแล้วมัน หายไปไหนเอ่ยโอเคครับก็ไม่เป็นไรแล้วกันนะครับผมถือว่าลองใหม่แล้วกันนะครับผม โอเคครับสำหรับรอบนี้มาดูกันนะครับว่า จะไหวหรือเปล่านะครับผมที่จริงมันก็ไหวแหละแต่ว่าผมเหม่อนิดหน่อยนะครับผม ก็ไม่เชิงว่าเหม่อหรอกผมลืมดูนั่นแหละครับผมโอเคครับ เลนบนสองนะครับ โอเคก็มาอีกสองครับก็จะเป็นหก เรียบร้อยครับโอเคครับผมปล่อยเลนล่างก่อนเลย ถ้าตัวมีตัวไหนยึดหน้าป้อมเสร็จแล้วผมจะปล่อยทันทีเลยละกันนะครับผมเพื่อ เป็นการไม่ประมาทนะครับผมเหลืออีกสองตัวเลนกลางครับ เหลืออีกหนึ่งนะเพราะว่าอ่าออกมาเลนกลางอีกหนึ่งแล้วเลนล่างครับผมเลนล่างปล่อยออกมาครับ เลนกลางอีกหนึ่ง โอเคครับเลนกลางอีกหนึ่งเรียบร้อยเอา คือคือแบบ โอ้โห มันจะผ่านอยู่แล้วนะครับผม โอเคครับก็ ขอเล่นก่อนละกันนะครับผม
Every time you two are getting rough, my mind just sounds like Shia LaBeouf. It says no, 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 no. Just no, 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 no. And every time I see him with you, my heart sounds like Shia LaBeouf too. No, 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 no. No, no. No, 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 no.
โอเคครับผมก็ด่านเก้าสิบเก้านะผมผมว่าผมยังไม่เล่นด่านเก้าสิบเก้าดีกว่านะครับผมผมว่า ลองมาเคลียร์ด่านหกสิบเก้าดูกันก่อนละกันนะครับผมใช้ ว่องไวล้วนนะครับผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับว่าจะไหวหรือเปล่านะแต่ว่า ก็ลองดูแล้วกันนะครับผมว่าไหวหรือเปล่าโอเคครับขอเปลี่ยนจากทีมนี้แล้วกันนะครับผม ทีมว่องไวล้วนนะครับผมอ่าตัวไหนว่องไว โอเคครับจัดเรียงตามระดับแล้วก็ว่องไวบาซอรัสครับ เลียวนาร์ดบินนะครับผม ทรายสี่ตัวก็พอแล้วกันนะครับผม โอเคครับเป็น stage ล้อมโจมตีเพราะฉะนั้น อ่า ให้เราใช้เพื่อนที่ ทีมโหดๆเลยละกันนะครับผมเพื่อยัดป้อมกลางนะครับแล้วก็ เราจะปล่อย ranger ของเราอยู่เลนข้างนั่นเองนะครับผมมาดูกันว่าจะไหวหรือเปล่านะ แต่ว่าอ่าเพื่อนเวลตำนานผมใช้ผ่านด่านยากไปเมื่อกี้แล้วนั่นเองนะครับผมก็เลย ไม่มีนะครับถ้าไม่ไหวเดี๋ยวเราไปเล่นด่านเก้าสิบเก้าก่อนก็ได้นะครับเพื่อให้ผ่านไปก่อนแล้วเราไปพิชิตด่านบอสนั่นเองนะครับผมโอเคครับไปเล่นด่านเก้าสิบเก้าดีกว่านะเพราะว่า ผมว่าน่าจะไหวนะสำหรับด่าน เก้าเก้า โอเคครับผมใช้เป็นทีมปกติเลยนะครับ โอเคแล้วก็ปล่อยออกมาครับอ่าเลือก เลือกเพื่อนนะครับผมแล้วก็ ปล่อยเพื่อนเลนกลางเพราะว่าเลนกลางลึกสุดครับผมแล้วก็ปล่อยเลนบน ผมว่าไม่น่าจะยากเย็นมากนะครับผม หรือเปล่าไม่รู้นะครับ อ่ามีกรงไหนลึกที่สุดเอ่ยเลนกลางนะครับผมปล่อยตัวบินไป โอเคครับผมปล่อย Ranger ของเราออกไปนะครับ อ่าเลนเลนบนยังไม่ถึงเลยนะครับผมสำหรับกรงโอเคครับปล่อยตัวบินไปเสริมนะครับ โอเคปล่อย Ranger มาครับผมปล่อย Ranger มาทีมผมโดนอัดอยู่หน้าเส้นแล้วนะครับผม โอเคครับ ต้องย้ำเลนบนกันก่อนนะเพราะว่าโดนอัดอยู่หน้าเส้นมันไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่นะครับผม โอเคครับเหลือเลนกลางนะเลนกลางสองกรงครับผมโอเคครับเคลียร์เรียบร้อยสำหรับเลนบน ต่อไปครับย้ำเลนกลางกันต่อเลนบนเคลียร์ครับ เลนบนเคลียร์เหลือเลนกลางครับผมเลนกลางหนึ่งกรงครับ เหลือแค่หนึ่งกรงแล้วก็จบครับผมก็ผ่านไปได้อย่าง ไม่ยากเย็นแต่ก็ไม่ยากแต่ก็ไม่ง่ายเกินไปนะครับผม โอเคครับก็ในคลิปนี้ก็มาเป็นการเคลียร์ stage ยากแล้วก็หอคอยแล้วกันนะครับผมแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ไปแล้วครับผม สวัสดีครับผม เปิด Ranger Token ปิดคลิปครับ หนึ่งล้านเหรียญโอเคครับผมก็ สวัสดีครับผม